เมียหลวงขอเล่า เมียหลวงออกรายการช่องเจ็ด พูดทุกอย่าง หลังอ้างถูกเจ้าแม่หวยคนดังแย่งผัว จากกรณีโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปผู้ใช้งาน ติ๊กต็อก รายหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุการณ์เมียหลวงบุกไปตามสามีถึงบ้านเจ้าแม่คนดัง พร้อมกับแคปชั่นว่า เจ้าแม่คนดังแย่งผัวชาวบ้าน เมียหลวงยังต้องเลี้ยงดูลูกเล็กๆสองคน คนโตอายุหกขวบ คนเล็กแปดเดือน แชร์ถึงชมรมที่ช่วยเมียหลวง ล่าสุดวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน หกสี่ ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการถกไม่เถียงทางช่อง เจ็ด เอช ดี ดำเนินรายการโดยทินโชคกมลกิจ เพื่อชี้แจงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่า ตนเองอยู่กินกับสามีมาเกือบสิบปีแล้ว จนมีลูกกับฝ่ายชายด้วยกันสองคน คนโตอายุหกขวบ คนเล็กอายุแปดเดือน โดยมีการจดทะเบียนสมรสหลังจากมีลูกคนโต ตลอดเวลาฝ่ายชายก็มีเรื่องปัญหาผู้หญิงเข้ามาโดยตลอด บางครั้งก็จับได้คาหนังคาเขาที่โรงแรม บางครั้งก็เจอเป็นข้อความทำให้ทะเลาะกันรักๆเลิกๆกันมาโดยตลอด แต่ฝ่ายชายก็จะมาง้อขอคืนดีตลอด จนมาล่าสุด พฤติกรรมของฝ่ายชายเริ่มเปลี่ยนไป วันหนึ่งมีคนทักแชทเข้ามาหาตนช่วงดึกๆ ว่ารู้ไหมโดนสวมเขาอยู่นะ ตนก็พยายามถามเขาว่าคนที่สวมเขาคือใคร สงสัยว่าเป็นคนในที่ทำงานหรือเปล่า ตนเลยปลุกฝ่ายชายขึ้นมาถาม ดูเขาก็มีท่าทางซีเรียสแล้วขอคุยกับคนที่ทักมาหาตน เขาอ้างว่าน่าจะเป็นคนที่อิจฉาเขาในที่ทำงาน เอิญเล่าต่อว่า พักหลังที่พฤติกรรมของสามีเปลี่ยนไป ตนเองก็พยายามหาหลักฐานมาตอบข้อสงสัยต่างๆ เห็นการแต่งตัวของสามีที่เริ่มใส่ของแบรนด์เนม ต่อมาก็กลับบ้านไม่ค่อยเป็นเวลา เริ่มไปค้างที่ทำงานบ่อยๆ มีการโพสต์รูปถ่ายที่ใกล้ชิดกับผู้หญิงคนนั้น ทั้งรูปหมู่และภาพคู่ บางภาพเห็นแค่ติ่งหูแต่ตนก็จำได้ ซึ่งหลังจากที่ตนแยกกันอยู่กับสามีได้ประมาณหนึ่งเดือน ฝ่ายชายก็โพสต์รูปพวกนี้ลงในสตอรี่ มีทั้งภาพเที่ยวทะเลที่ผู้หญิงคนนั้นถือกระเป๋าของสามีตน ภาพเที่ยวภูเขาที่ผู้หญิงจะโพสต์เห็นแค่ด้านหลังของเขา ส่วนฝ่ายชายโพสต์มุมคล้ายกัน แต่ฝ่ายชายโพสต์จะมีภาพหัวใจมาปิดรูปผู้หญิงไว้ ภาพที่ฝ่ายชายขาเจ็บก็มีการคอมเมนต์ว่า สามรอบห้ารอบเกือบทุกวัน อันนี้ก็ไม่ไหว ขาเจ็บยังไงก็ไม่เว้น ประกอบกับเป็นตอนที่สามีตนโพสต์รูปขาเจ็บ เป็นช่วงเวลานั้นพอดี มันส่อให้ตนคิดไปในทางนั้น ส่วนภาพเหยียบหลัง เห็นแค่ข้างหลังตนก็มั่นใจว่านั่นคือสามี มันดูเหมือนอยู่ด้วยกันสองต่อสอง ในคลิปมีแค่เสียงผู้ชายกับผู้หญิงคิกคักกัน แล้วเจ้านายลูกน้องไม่น่าทำกันแบบนี้ ขนาดตนยังไม่กล้าทำแบบนี้กับสามีเลย ซึ่งที่หลังของแฟนสักยันต์ไว้เขามีครูด้วย แต่ที่สะเทือนใจที่สุดคือลูกสาวตนมาเล่าให้ฟังว่า เห็นผู้หญิงคนนั้นหอมแก้มพ่อนั่งตักพ่อ จุ๊บหน้าผากพ่อ แถมเรียกแทนกันว่าตัวเอง ซึ่งเรื่องนี้ตนเก็บไว้คนเดียวไม่เคยเล่าให้ใครฟัง สำหรับคลิปที่มีคนแชร์กันเป็นจำนวนมากนั้น นางสาวทิพวรรณหรือปอยน้องสาวของเอิญ ผู้โพสต์คลิปแย่งลูกเล่าให้ฟังว่า วันนั้นเธอออกไปกินส้มตำน้าของสามีเขามาเจอ แล้วเธอได้ยินเสียงโหวกเวกเลยออกมาดู แล้วถ่ายคลิปออกมาอย่างที่เห็น โดยเอิญเผยว่าวันนั้นนัดคุยกัน แต่ฝั่งของฝ่ายชายขนผู้ชายมาเต็มคันรถ แม่ของฝ่ายชายคิดว่าเราจะหย่ากัน เลยจะมาพาไปหย่า แต่ตนยังไม่ถึงขั้นหย่า เขาก็เลยโวยวายบอกให้กลับไปเลย โดยอุ้มลูกของตนไปด้วย เขาพยายามจะเคลื่อนรถออกทั้งที่ตนยืนอยู่ตรงนั้น ถามว่าตอนนี้ยังรักฝ่ายชายไหม ก็ยังรักเขาอยู่ เพราะอยู่ด้วยกันมาเป็นสิบปี ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะตัดใจที่ผ่านมา พอทะเลาะกับเขาเขาก็จะมาง้อ แต่คราวนี้มาแค่ครั้งเดียวแล้วไม่มาอีกเลย เขามาขอหย่าและเสนอเงินให้ตนเดือนละ สองหมื่น บาท แต่ตนไม่รับข้อเสนอ เลยตอบประชดไปว่าให้เอามาสองล้านแล้วเราจะยอม ขณะที่ดอกเตอร์มนชัยจงไกรรัตนกุลหรือทนายแก้ว รองประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมสภาทนายความ ในพระบรมราชูปถัมภ์พูดถึงข้อกฎหมายในกรณีที่เกิดขึ้นว่า ในฐานะสามีภรรยากันภรรยามีสิทธิ์ที่จะสืบดูข้อเท็จจริงว่าเป็นยังไง สืบดูว่าสามีเรามีชู้หรือไม่ กรณีสามีเราไปมีหญิงอื่น เราสามารถฟ้องหย่าได้ สามารถเรียกค่าเลี้ยงดูได้ ส่วนผู้หญิงคนนั้นเขามีการโพสต์ในที่เปิดเผย สามารถฟ้องร้องเรียกค่าทดแทนได้ แต่ในกรณีนี้เราเลือกอาจจะไม่ฟ้องสามีเรา เลือกฟ้องฝ่ายหญิงฝ่ายเดียวก็ได้ หรือจะฟ้องพ่วงทั้งคู่ก็ได้ ทางด้านกฤษดาโลหิตดีหรือทนายโนบิ ทนายความชื่อดัง เผยถึงการรับว่าความเคสนี้ว่า หลายคนทางบ้านเป็นห่วงกันมากๆ ว่าทีมเมียหลวงจะมีหลักฐานที่จะฟ้องหย่าชนะหรือไม่ ต้องขออธิบายว่าคำว่าชู้มันมีสองแบบ ชู้ตามกฎหมายกับชู้ทางใจ หลังจากที่เราดูข่าวเพื่อนๆหลายคนอาจจะทราบได้แล้วว่า เป็นชู้ทางไหน แต่ขอนำเรียนก่อนว่าเราไม่สามารถเปิดหลักฐานทั้งหมดได้ เพราะต้องใช้นำสืบในชั้นศาล ทั้งนี้ทางรายการได้ติดต่อไปสอบถามยังฝ่ายคู่กรณีและทนายความของคู่กรณีแล้ว แต่ได้รับการปฏิเสธสะดวกที่จะให้สัมภาษณ์ในประเด็นนี้ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น